สวัสดี วันที่ 10 ช่วงบ่ายครับ อยู่กับรถขุดเล็กร้อยเอ็ด เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมภายในหัวเก๋งนะครับ อยู่ที่บ้านเหล่าเรืออำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับ เป็นงานที่2ครับช่วงบ่ายนะครับ ดีช่วงเช้าผมไปทำงานที่อำเภอปทุมรัฐนะครับร้อยเอ็ด เป็นงานลงท่อนะครับ ติดต่องานบอกว่าเป็นงานลงท่อ 80 นะครับ พอ ผมก็โทรถามนะ <laughs> ว่า ท่อกี่ท่อนอะไรยังไงครับ ก็เขาก็บอกว่าท่อ 80 ประมาณ 2 ท่อน ดินมันกบ ดินมันเขาเทดินกบไว้ว่างั้นครับ เขาเทดินมาถมไม่ใช่นะ แล้วให้มาขุดออกแล้วก็ใส่ท่อเพิ่ม2ท่อนนะครับเขาบอกผมมาอย่างนั้นนะครับ อันนี้เป็นงานในกลุ่มงานในหน้านะครับ พอไปถึงหน้างานไม่ใช่ครับ เป็นโบกส้วมนะครับท่อส้วมครับ ก็คือไปขุดออก ดินมันถมแล้วก็เพิ่ม โบกอีกชุดหนึ่งนะครับอีกโบกหนึ่งว่างั้น นะครับ ตอนแรก ผมเข้าใจว่ามันเป็นงานลงท่อคอนกรีตนะครับ บอกในหน้าบอกเอาปอปลาไปด้วยนะครับทีมงานที่เป็นรถแมคโครนะ เตรียมปอปลาไปด้วยนะ ก็เตรียมไป ไปถึงแล้วไม่ใช่นะครับ บอกจ้างเป็นรายวันว่างั้น เราทำเสร็จ5 โมง บอกจะคิดราคายังไงนะ ก็เลยผมก็ไม่ได้สนใจนะครับเพราะว่า ผมรับงานผ่านเขาก็ให้เขาคุยงานให้เลย จริงเมื่อวานผมวันนี้ผมจะมีงานที่หนึ่งแต่ทีนี้ดินไม่เข้านะครับ งานตัวนี้เข้ามา2 รอบนะครับเขาส่งลงกลุ่ม2 รอบผมก็เลย งานผมตอนแรกนัดกันไว้ว่าจะไปพรุ่งนี้ก็คือหมายถึงวันนี้นะครับ ก็เลื่อนเพราะว่าไม่มีดินนะครับ ทีนี้ไปไปมามาเอาก็เลยได้ไปทางไกล ตกเย็นมาช่างก็โทรมาบอกว่าเข้าได้นะครับพรุ่งนี้ หมายถึง งานที่ อีกที่หนึ่งที่ผมรับไว้นะครับ ก็เลยเป็นว่าผมไม่ได้เข้า เป็นพรุ่งนี้แทนนะครับ สับไปสับมางงตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ ตอนเช้าครับ บอกเรามาขุด footing นะครับ แต่ช่างไม่เข้า คุยกันไว้เป็น 2-3 วันแล้วว่าให้ตีผังก่อน ค่อยให้รถเข้า แต่ทีนี้บอกผมว่าไม่เป็นไรเข้าเลยนะครับ พอมาถึงแล้วช่างไม่เข้า ก็หาอย่างอื่นให้ทำรอ แล้วจะให้เราตีราคาครึ่งวันนะครับ ผมก็เลยบอกโอ้ ผมรับงานรายวันไว้ แต่มาให้ผมอย่างนี้ ผมไม่คุ้ม ผมก็พูดไปอย่างนี้ พูดตรงๆครับ เจ้านี้ก็ทำงานด้วยกันมานานแล้วครับ ได้เงินกับเขา หลายหมื่นแล้ว แต่ เขาก็จ้างเราเหมือนเดิมแหละ เราคุยง่าย <laughs> ก็มีอะไรผมก็พูดไปตรงๆครับ งานรถแมคโคร ไม่แน่นอนครับ บางทีมีงานเข้ามา ก็เลื่อน อะไรต่างๆนานาไปนะครับ โอ้ เมื่อวานนี่ปวดหัวเลยครับ นึกว่าจะได้จอดซะแล้ว ไปไปมางานก็ บนกันเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ สุดท้ายเขาก็ต้องรอเราเหมือนเดิม แล้วเราก็ต้องได้ไปที่เราไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปนะครับ ยังดีที่มีงานทีมงานเข้ามานะครับเมื่อวานนี้ วันนี้ผมก็เลยได้ทำงาน ก็ต่อเลย งานนี้ก็ พี่ให้พี่ทีมงานรถที่ร้อยเอ็ดนะครับ มาทำแทน แล้วมันทำไม่เสร็จนะครับ มันหมดเวลาก่อน5 โมงครับ เจ้าของ บ้านเขาไม่รีบเท่าไหร่นะครับ งานนี้เริ่มแรกผม ก็งานจากเขาแหละครับ งานหลังนี้นะครับ งานเจ้านี้ไม่ใช่งานหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้ผู้รับเหมาที่ผมรู้จักก็คือที่ใช้บริการผมอยู่นะครับ เขาเป็นคนสร้าง ทีนี้พี่ทีมงาน เขาก็เลยส่งให้ผมมาทำแต่ไม่ได้มาทำบ้านนะครับ ก็คือมาเป็นงานของเจ้าของบ้านนะครับ ทีนี้ก็คุยคุยกันไปกันมา เอ้า ผู้รับเหมาคนเดียวกันที่ผมรู้จักที่เพิ่งทำงานให้เสร็จไปนะครับ ก็เลยแกก็เลยว่า เอ้าเหรอ ก็เลยแกก็เลยดีลไว้เลยนะครับ จริงๆก็ ไม่ควรที่จะพูด งานหรอกเพราะว่า แต่ยังไงอะ เจ้าของบ้านเขาจ้างบริษัทที่ผม ไปทำงานให้เนาะ ครับ เขาก็เลยเอาไม่เป็นไร ก็คุยไว้เลยเผื่อมีงานก็จะเรียกใช้อะไรประมาณนี้ แต่เขาก็ไม่ค่อยมีงานหรอกครับ แล้วอีกอย่างเขาจ้างเป็นงานครึ่งวันนะครับมันไม่ค่อยมีคนอยากมาทำนะครับ ครึ่งวันก็คือ เรารับวันละ 4,500 ใช่ไหมแล้วก็เขาก็จะบอกเราว่าครึ่งวันก็ 2,500 นะอะไรประมาณนี้ครับ มันไม่ค่อยมีคนอยากมาทำให้นะครับ ผมก็ถ้าไม่ว่างจริงๆผมก็ไม่อยากมานะครับก็คือ เป็นงานขอกันแหละ <laughs> ประมาณนั้น อย่างวันนี้ผม ก็ มาเขาก็ตีให้ผมครึ่งวันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้คุยราคากันหรอกครับมาทำเลย จริงผมก็ไม่อยากพูดแบบนี้หรอกนะเพราะว่า ทีมงาน จะว่าเราไปทำราคาต่ำอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ผมพูดความจริงนะครับ <laughs> มันมีอยู่จริงนะครับ คือ บางงานเราก็ไม่ได้ทำแบบนี้นะส่วนใหญ่นะครับ ก็คือเราไป ทำกี่ชั่วโมงก็ช่าง1 2 3ชั่วโมงเราก็คิดราคาเขารายวันไปแล้วนะครับ เราก็ต้องรับงานรายวันนะครับเราก็ต้องได้ราคานั้นนะครับ เราก็ต้องได้ราคารายวันนะครับ 4,500 5,000 หรือเท่าไหร่ก็ตามตกลงกันนะครับไม่ต่ำกว่า 4,000 แน่นอนนะครับ ผมรับงานไม่ต่ำกว่านี้นะครับ อันนี้พูด ความจริงนะครับราคา เราจะอยู่ประมาณนี้นะครับรถขุดเล็กนะครับ ส่วนเรื่องงานก็แล้วแต่ว่าจะ เสร็จเร็วหรือเสร็จช้านะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการทำงานของเราแล้วก็ขึ้นอยู่กับหน้างานว่าจะยากจะง่าย จะเร็วจะช้านะครับ จริงจริงๆเนาะ คนจ้างถ้าทำงานเสร็จเร็วอะไรประมาณนี้เขาก็อยากจ่ายน้อยนะครับ แต่ว่าสำหรับรถมันไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าเราก็คิดราคา ก็คือเรา ออกจากบ้านเนี่ยเราก็ต้องคิดเป็นรายวันแล้วนะครับ สำหรับรถเล็กนะครับ ก็คือเราก็ต้องคิดเป็นวันนะครับ ส่วนมากผมก็แบบนั้นแหละ ไม่ค่อยได้เจอดอกแบบลูกค้าไปทำงานแล้ว เสร็จเร็วก็ให้ครึ่งวันอะไรประมาณนี้ไม่ค่อยมีนะครับ แต่ความจริงมันมีนะครับ หมายถึงว่าลูกค้าเขาคิดแบบนี้นะครับ เจอบ่อยนะครับ อย่างงานวันนี้ที่ปทุมรัฐก็ ผมไม่ได้คุยราคาเองก็คือเป็นพี่นายหน้านะครับ พี่นางฟ้าครับ แกรับงานมานะครับ ส่งลงกลุ่ม ผมก็บอกให้เคลียร์กับเขาเลยนะ เสร็จแล้ว เขาก็ไปคุยคุยคุยเห็นแต่บอกว่างานมันเสร็จเร็ว ต้องคิดราคานี้เลยเหรอ อะไรประมาณนี้ เขาก็น่าจะคุย เพราะว่าคนที่ติดต่องานมาเขาเป็นช่างครับ เขาไม่รู้ว่ามันต้องคิดราคาอะไรยังไงนะ ทำเสร็จเร็วก็ต้องจ่ายน้อยใช่ไหม ประมาณนี้ แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ คือเราคุยกันราคารายวันแล้วนะครับ งานเสร็จเร็วก็ต้องจ่าย ราคานี้นะครับ จะเหมาหรือจะอะไรก็ว่ากันไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ราคารายวันเราคุยกันจบที่เท่านี้ว่า อันนี้ก็ตอนนี้ก็ปรับ แต่งขอบสระนะครับ สโลปแล้วก็ ปรับไล่ดินนะครับ ให้มัน เสมอให้มันเท่าๆกันนะครับ วันนี้ก็อากาศ ไม่เปิดนะครับ อากาศเป็นครึ้มๆ บางทีก็ฝนตกนะครับ ปล่อยๆครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนาะ ช่วงนี้อากาศ สำหรับ ท่านไหนที่เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe นะครับ ติดตามเพจ Facebook รถขุดเล็กร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ YouTube รถขุดเล็กร้อยเอ็ดนะครับชื่อเดียวกันเลยนะครับ YouTube ก็จะเป็น นี่แหละครับการทำงาน ต่างๆนะครับ พูดไปเรื่อยนะครับ เอาสาระบ้างเอา อะไรบ้างนะครับ ส่วน Facebook ก็จะเป็นการอัปเดตนะครับผลงานตอนเย็นนะครับ หลังเลิกงานนะครับ หลังเสร็จงานนะครับ ก็อัปเดตทุกวันนะครับถ้ามีงานนะ วันไหนไม่มีงานก็ไม่อัพนะครับ ช่วงนี้งานก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ มีให้ทำทุกวันนะครับ อีกช่วงกลางๆเดือนไปหาต้นเดือนก็น่าจะ เริ่มบางๆลงแล้วมั้งผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า ผมก็มีงานทำเรื่อยๆอยู่ สงสัยอะไรอยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับเดี๋ยว ผมก็จะเข้าไปตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับหรือจะโทรมาสอบถามก็ได้นะครับการทำงานรถ เป็นยังไงนะครับ เปลืองน้ำมันไหมอยากทำธุรกิจรถแมคโครรายได้ดีไหมอะไรยังไงนะครับ รายได้เป็นยังไงหน้างานเป็นแบบไหนนะครับ ก็มีคนโทรมาถามเรื่อยนะครับเกี่ยวกับรถนะครับโทรมาถามอยู่บ่อยๆ ช่วงนี้ก็เห็นเงียบๆไป ช่วงที่ผมออกรถมายังไม่ถึงปี ตอนนี้รถผมได้ปี ได้16-17 งวดนะครับ อ้าว พูดยังไม่ทันขาดคำฝนตกซะแล้วครับ ตอนนั้นนะครับที่ผมออกรถมา ได้สัก 7-8 เดือนหรืออะไรประมาณนั้นผมก็อัพวิดีโอไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็มีคนโทรมาถามนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานรถเป็นยังไง ดีไหมอะไรประมาณนี้แบบเขาเคยใช้คูโบต้าเขาจะเปลี่ยนหรือบางคนใช้รุ่นอื่นๆหรือบางคนที่กำลังมองว่าจะทำธุรกิจรถก็โทรมาถามครับก็มีเหมือนกันนะครับ ลูกค้าที่สนใจแบบ อยากใช้บริการรถก็โทรมาถามนะครับก็มีเหมือนกันนะครับ หลายๆแบบ เคยอยู่ภาคกลางมั้งครับโทรมาถามผมราคารถราคาจ้างราคาเช่านี่แหละแกบอกว่าแกดู YouTube ผมอยู่ ผมก็เลย แจ้งแกบอกแกไปแหละเพราะว่าราคาบางเขตพื้นที่มันก็ไม่เท่ากันนะครับ แต่แล้วก็การทำงานของแต่ละพื้นที่ก็ไม่เท่ากันอีกนะครับ หมายถึงว่าบางที่เขาก็คิดเป็นชั่วโมงก็มีนะครับบางที่ก็คิดแบบเหมาหรืออะไรประมาณนั้นนะครับมันก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ราคาก็ ผมไม่แน่ใจว่าภาคกลางแถวปริมณฑลกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยมันจะต่างกันไหมนะครับ แต่ว่า แถวภาคกลางขึ้นไปทางเหนือก็ราคาดีเหมือนกันนะครับ ส่วนมากก็เรทเดียวกันนะครับ 4,000 4,500 5,000 ประมาณนี้นะครับ รวมค่าย้ายหรือไม่รวมก็ แล้วแต่เขาจะคุยกันนะครับ เท่าที่ผมเห็นมานะครับนี่ก็คือพูดตามความจริงนะครับ ตอนนี้ก็ฝน ตก ปล่อยๆนะครับภาษาอีสานบ้านเราก็ฝนตกลินนะครับ บรรยากาศครึ้มได้2 วันแล้ว 2-3 วันนะครับ อะไรวะเนี่ยเหมือนจะเป็นปลา ไหล หรืองู น่าจะเป็นปลาไหล เพราะว่าดินอยู่นี่มันเป็นเลนนะครับขี้เลน ตอนที่ผมเข้ามาทำช่วงนั้นนะครับโหแบบทำไม่ได้เลยนะครับ ดินนี่เป็นแบบขี้เลนนะครับ จนแบบต้องถอยครับ เพราะว่าเขาลอกมันเป็นสระเดิมครับเดิมมันเป็นสระ แล้วเขาลอกเอาขี้เลนขึ้นมา แต่บ้านแกบรรยากาศดีครับ แต่ถ้าอยู่กลางทุ่งนาก็ จะดีกว่านี้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันอยู่พื้นที่ล้อมรอบก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ ใกล้ๆเคียงกันนะ จะเป็นหมู่บ้าน แกก็เป็นคนที่แบบชอบดื่มนะครับ แกก็เลยทำบ้านสไตล์นี้นะครับ มีลำโพงมีอะไรล้อมรอบเลยครับ ตกเย็นมา ช่วงบ่ายๆหรือวันหยุดนะครับ แกก็จะดื่มทุกวัน ตอนที่ผมมาทำงานนะครับ เห็นมารอบไหนก็ ดื่ม ครับก็ ไงก็ฝากกด เข้าไป คอมเมนต์ได้นะครับ หรือว่าเข้าไป ดู ตอน ครูที่ผมทำอยู่เนี่ย ตอนแรกเข้ามานี่ไม่เป็นสภาพนี้นะครับ แบบรกมาก โอ้โห ผมคิดว่าจะเอาดินจากไหนวะ หน้างานแต่ละที่ไม่เหมือนกันครับ ขนาดงานก่อสร้างแต่ละที่ยังไม่เหมือนกันเลยนะ วันนั้นผมก็ไปขุด คลองไส้ไก่นะครับ ลูกค้าก็พอใจมากเลย แกบอกสวยครับทำดีว่างั้นครับ ตอนทำไม่มาดูนะครับตอนจะเสร็จแล้วค่อยมาดู สั่งให้ช่าง แกน่าจะเป็นข้าราชการหรือเป็นหมอหรือเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็สำหรับที่ใครที่รับชมจนจบก็ขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมอยู่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพูดประมาณนี้นะครับ <laughs> ให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าเราทำอะไรวันนี้นะครับสำหรับผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดเข้าไป ชมผลงานได้นะครับผม เพจรถขุดเล็กร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็ YouTube รถขุดเล็กร้อยเอ็ดนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนสำหรับ กับภาพบรรยากาศสวยๆนะครับ บ้าน ที่อยู่ ริมสระน้ำนะครับ สวัสดีครับ